เศรษฐกิจของจังหวัดน่าน ผมกฤษเพชร เพชรบุรินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านขึ้นมาในวันนี้ นะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นการยกระดับกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดน่าน นะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้รับความกรุณาจากท่านท้ายที่จังหวัดน่าน ถ้าไม่โดนย้ายซะก่อนภายในสองเดือนนี้ ก็ของจังหวัดน่าน ไม่ว่าจะเป็นภาค ท้องถิ่น ที่ได้ขับเคลื่อน และราคาที่สูง โดยเฉพาะเรื่องของกาแฟก็ดี ผลไม้ก็ดี ที่ขับเคลื่อนร่วมกันกับภาคธุรกิจ ของภาคธุรกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ในวันนี้กิจกรรมหอการค้านะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้พวกเราชาวน่านเอง นะครับ ได้มาจับจ่ายภาคเอกชน โดยเฉพาะหอการค้านะครับ โดยท่านประธานศรีรุ่งก็ดีนะครับ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นะครับ ของจังหวัดน่านเฮียชาญชัยของผมนะครับ ซึ่งในช่วงตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาก็ทราบมาว่าเรารับแต่ทหารอากาศ มาเที่ยวคืออากาศ นะครับ ห้องก็ปล่อยมีแต่อากาศมาเที่ยว ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการกระตุ้นเกิดการขับเคลื่อนหลายๆอย่าง นะครับ ที่ทำให้ เมืองน่านมีความตื่นตัว
ร่วมกิจกรรมงานหอการค้าแฟร์ร่วมกับ วาย อี ซี ในครั้งนี้ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านจะได้สนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ กับบรรยากาศหอการค้าที่เราคัดสรรร้านค้านะคะ และแม้แต่บูธที่เป็นในส่วนของดีเมืองน่าน
เนาะโอเคค่ะสื่อมวลชนพร้อมนะคะโอเคค่ะ เรายังไม่โมกสื่อมวลชนพร้อมนะคะหนึ่งสองสามแชทค่ะโอเคค่ะรูปค่ะขอเฮขอเฮหนึ่งรูปนะคะ one two three ค่ะเฮ โอเคค่ะวันนี้สื่อมวลชนหลายที่เลยนะ
ก็เมื่อวานนี้น้ำท่วมผมไปเอาเอาจอบมา มา